ครับขณะนี้ท่าน ในลำดับต่อไปกระผมขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธี
วันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ เป็นราษฎรอาสาสมัคร ทุกอำเภอ โดยมีจำนวนชรบสามจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ คน เพื่อเป็นการยกย่องวัน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และในปีนี้ อย่างเป็นทางการขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศกระผมขอเรียนเชิญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ได้ความปลอดภัยหมู่บ้าน มอบธงสัญลักษณ์ประจำหน่วย ฟังคำปฏิญาณของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่เข้าร่วมในงานวันนี้
สำคัญ ในการรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน ทำหน้าที่ช่วยหมาย ว่าด้วยอำนาจปกครองท้องที่ โดยมีภารกิจหลัก ในการอยู่เวรยาม การสืบหาข่าว การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การป้องกันและปราบปรามการทำผิดทางอาญา และการดำเนินการอื่นๆอีกมากมายกระทรวงมหาดไทย จึงได้ประกาศให้วันที่ สิบหก กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศใช้ กฎ สองพันสามร้อยแปดสิบ ตรงกับวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะ ในฐานะพลังมวลชนจิตอาสา ภายใต้บทบาทภารกิจ เพื่อพัฒนาศักยภาพ เพิ่มพูนความรู้ และจัดหาสิ่งสนับสนุนที่จำเป็นในโอกาสวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนี้ ข้าพเจ้า ขอหลายที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดจนเดชะพระบารมีความหมู่บ้าน พร้อมด้วยครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ
ครับ
ยินดีด้วยนะ
ครับขอเสียงท่านปรบมือดังๆให้กับชรบท่านพยานครับ
โอเค เอาเอา
นอกจากได้รับรางวัลดีเด่นระดับจังหวัดแล้วนะครับ ก็ยังได้รับรางวัลชมเชย ที่หนึ่ง
ผู้บังคับบัญชาดังนี้ ชรบกล่าวคำตาม ข้อที่หนึ่ง ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะปฏิญาณตน หน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์ สิ่งเสรีภาพ ของประชาชน รักษา ความปลอด ชรบ
บอก แต่ขณะนี้พวกเราต้องที่นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะ ท่านเห็นผลงานพวก